สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผม Mr.Boom ครับ
ผม Mr.Oe ครับ
คุณผู้ชมครับในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของคอนโดมิเนียมไปแล้วนะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบเรื่องคอนโดที่เพิ่งเปิดใหม่
อืม
กับคอนโดที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่นะครับผมวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของคอนโดอยู่นะครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะมาเปลี่ยนประเด็นบ้าง ในเรื่องมาสู่เรื่องของคอนโดที่เป็นคอนโดตึกสูง
อืม อืม
กับคอนโดตึกเตี้ย
อืม
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลาจะเลือกเนี้ยนะ
อืม
อยู่ติดกันแท้ๆแต่เลือกไม่ถูกว่าตัวเองอยากได้ตึกสูงหรืออยากได้ตึกเตี้ย
อืม อืม อืม
ก็เลยอยากจะมาถามพี่โอในวันนี้นะครับว่าพี่โอมีคำแนะนำในการเลือกคอนโดตึกสูงกับคอนโดตึกเตี้ยยังไงพี่เปรียบเทียบให้ฟังหน่อย
อืม อืม ก็เป็นคำถามที่พี่เจอบ่อยเหมือนกันนะ
ครับ
ในแฟนเพจที่เขาถามกันเข้ามา
ครับ
เลือกไม่ถูกไม่รู้ตัวเองจะเอาอะไรดี
นั่นดิ
ระหว่างตึกสูงกับตึกเตี้ย
อืม
แต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านก็อาจจะไม่ทราบอะไรคือตึกสูง
อืม
อะไรคือตึกเตี้ย
ครับ
อย่างนี้นะครับคือตึกเตี้ยเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่คือคอนโดที่เราคุ้นเคยกันว่าสูงไม่เกิน8ชั้น
อืม
หรือ 23เมตร
อืม
อันนี้ไม่ใช่ว่าเราคิดกันเอาเองแต่มันเกิดจากข้อบังคับของกฎหมายบ้านเรา
ครับ
ที่กำหนดจำกัดความสูงของอาคารไว้
อ๋อ มันมีที่มาที่ไปนะ
ใช่ พื้นที่ที่ติดถนนใหญ่ขนาดนี้สามารถสร้างตึกสูงได้อย่างนี้อย่างนี้
ครับผม
ที่ ติดถนนเล็กถนนซอยสามารถสร้างได้ไม่เกิน23เมตรอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อครับ
แล้วก็พื้นที่บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่อลุ่มอล่วยอย่างเช่นรอบๆสถานีรถไฟฟ้าสามารถสร้างตึกสูงได้นะแม้จะอยู่ในซอยก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแถมซอยบางซอยเราเรียกว่าชื่อซอยอ่ะแต่ว่าตึกสูงขึ้นเต็มเลยเพราะว่าขนาดของถนนซอยนั้นมันกว้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้น อืม อื
เพราะฉะนั้นก็
ม
เป็นเรื่องของอย่างแรกก็คือที่ต้องพิจารณาคือเรื่องของทำเล
ครับผม
ปกติแล้วเนี่ยโครงการที่อยู่ตามซอยตามอะไรพวกนี้ มักจะเป็นตึกเตี้ย
อืม
เพราะโดนจำกัดในเรื่องของความสูง
อย่างที่บอกเมื่อกี้
ใช่ดังนั้นเนี่ยถ้าเราชอบซอยหนึ่งซอยใดเป็นพิเศษ
ครับ
เช่นซอยนี้อยู่ติดกับบ้านพ่อตาแม่ยายเรานะบูม
อืม
งั้นเราก็อาจจะอยากอยู่ใกล้ๆเขา
สำคัญนะ ครับ
เราก็ไม่มีทางเลือกหรอกเพราะว่าทั้งซอยนั้นนะมันสร้างได้แต่ตึกเตี้ย
ครับ อืม
ก็จำเป็นต้องเลือกตึกเตี้ยไป
ครับ
อันนี้นะไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องว่าตึกสูงตึกเตี้ยเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยตัวทำเลนอกจากจะเป็นตัวบังคับแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังบ่งบอกอะไรบางอย่างก็คือกลายเป็นว่าโครงการที่เป็นโครงการคอนโด
อืม
low rise ตึกเตี้ยเนี่ย มักจะอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างสงบ
อื
เมื่อเทียบกับตึกสูงซึ่งมักจะอยู่ติดถนนใหญ่
ม ซึ่งจะวุ่นวายกว่า
ใช่ดังนั้นอารมณ์มันเลยแตกต่างกัน
อืม
มาจากเรื่องของทำเลนี่แหละ
แต่ติดถนนใหญ่ก็สะดวกกว่านะ
ใช่ก็มันก็ต้องเลือกกันว่าเราชอบแบบไหนชอบสงบหรือชอบสะดวก
ครับ
ก็เป็นแบบนั้นไป ถัดมาก็คือเรื่องของตัวเนื้อโครงการ
ครับผม
ตัวเนื้อโครงการและตัวรูปแบบของโครงการ
อืม
โครงการที่เป็นโครงการตึกสูงเนี่ยก็เป็นตึกใหญ่ๆสูงๆใช่ไหม
มันสูงไง
ดูสง่าหน้าตาดีใช่ไหม
ครับ
จัดฟาสาดนู่นนี่นั่นหน้าตาตึกได้โอเค
ครับ
ในขณะที่ตึกเตี้ย ก็มักจะทำอะไรไม่ได้มากนะ
ลูกเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ใช่ดังนั้นเนี่ยรูปลักษณ์หน้าตาความโดดเด่น
อืม
ของตึกสูงมันมักจะโดดเด่นกว่าอยู่แล้ว
ครับ
และความที่มันเป็นตึกสูงเนี่ยมันจะได้เรื่องเข้ามาอีก2เรื่องก็คือเรื่องของวิว
วิว
ใช่วิวของโครงการตึกสูงเนี่ยมักจะเปิดโล่งมองเห็นได้ไกลกว่า
ก็มันสูงนี่เนอะใช่ไหม
ใช่แน่นอนเมื่อเทียบกับตึกเตี้ยโดยทั่วไป
ครับ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
เพราะโครงการตึกสูงบางโครงการเราต้องไปดูด้วยว่ามันถูกประกบติดกับตึกหนึ่งตึกใดที่สูงพอๆกับมันหรือเปล่า
เออ นั่นสิ
ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นบังวิวบล็อกวิวกันไป
ครับ
โดยเฉพาะโครงการตึกสูงที่อยู่ในเมืองนะครับคุณผู้ชมอย่าคิดว่าจะได้วิวสวยๆ
อยู่ติด ติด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 กัน
เสมอไปเพราะว่ามันอาจจะถูกบล็อกวิวจากตึกที่สูงกว่าที่อยู่ติดกันก็ได้
กลายเป็นว่าตึกเตี้ยที่ขึ้นมาโดดๆวิวสวยกว่า
โล่งๆก็กลับกลายเป็นแบบนั้นไป
อืม
แล้วก็ข้อดีของโครงการตึกสูงเนี่ยก็คือ
ลมนะฮะ
ลมจะแรงโกรกสบายตัวดีมากอันเนื่องมาจากว่ามันอยู่สูง
อืม อืมแล้วยิ่งอยู่ใกล้ทะเลใกล้แม่น้ำ
ก็จะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่บางทีตากผ้าไม่ได้เลยนะปลิวหายหมด นะ
<laughs> มากไปพี่
แต่คอนโดตึกสูงเนี่ยก็จะมีดีอีกก็คือตรงที่เรียกว่าในชั้นที่สูงมากๆเนี่ยบางทีไม่มีแมลงไม่มียุงนะ
ครับ อืม
บินขึ้นไม่ไหว
ก็จริงนะ
ยกเว้นว่ามันมาตามลิฟต์
อืม
อะไรอย่างนั้นแต่มาจากระเบียงนี่ไม่ต้องกังวลเลยออกไปรับลมชิวๆได้
ครับ
แต่ก็ต้องแลกมานะเพราะว่าไม่รู้เป็นยังไงจากประสบการณ์ของพี่นะบูม คอนโดตึกสูงเนี่ยมักจะมีนกพิราบอะ ถ้าไม่ใช่คอนโดที่เป็นแบบกระจกกระจกเยอะๆนะ
อืม อืม
รู้สึกว่านกพิราบเขาจะชอบ
พวกประเภทระเบียงเยอะๆด้วยนะ
เขาจะชอบโครงการสูงๆเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องคอยดูแล ขับไล่กันเอาเอง
แล้ว
<laughs>
แล้วแต่โครงการไป
ใช่ ใช่ก็ไม่ได้เป็นทุกโครงการนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างวิวของคอนโดตึกสูงและคอนโดตึกเตี้ย
ครับ
ซึ่งยังมีเรื่องที่สำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือของเรื่องของ
Facility
Facility ของโครงการตึกสูงอันเนื่องมาจากว่าเนื้อโครงการเนื้อที่ของโครงการมันเยอะมันใหญ่พื้นที่ก่อสร้างมันเยอะ
อื
ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมักจะสามารถใส่
ม
Facility ลงไปได้มาก
มีจำนวนชั้นเยอะ
ใช่
อะไรเงี้ยเป็นต้น
ก็อาจจะมี Facility ที่แบบมีล็อบบี้2ชั้นอันใหญ่เบ้อเร่อสระว่ายน้ำยาว25เมตรกว้าง10เมตรอะไรอย่างเงี้ย
เออ ที่จอดรถลงไปใต้ดินสองชั้นขึ้นมาอีกหก
ใช่คือเขาสามารถจัด Facility ได้เยอะกว่าอลังกว่าโครงการเล็กๆที่เป็นโครงการ
อืม
Low Rise แน่ๆ
ครับผม
แต่ มันก็ต้องแลกกัน
อืม
เพราะว่าโครงการ Low Rise เนี่ย ก็เรียกว่าไงเดีย คนใช้อาจจะไม่เยอะเท่า
ตัวหารน้อย
ตัวหารน้อยแล้วก็โครงการที่เป็นตึกสูงเนี่ยนะบูม เขามีตำแหน่งการวาง Facility ที่โดดเด่นกว่าโครงการตึกเตี้ย
อืมยังไงพี่ยังไงอธิบาย
เนื่องจากมีทางเลือกอย่างเช่นยกตัวอย่างนี้ดีกว่า บูมเคยไปกินข้าวตามร้านอาหารดีๆที่อยู่บนยอดตึกไหม
อ่ะก็เคยนะพี่
เป็นไง
ราคาก็แพงอยู่เหมือนกันนะ
สวยแต่วิวมันสวยไหม
แต่วิวสวยนะ
ใช่เพราะว่า พวกร้านอาหารที่อยู่ตามยอดตึกที่เริ่มจะนิยมกันในตอนนี้เนี่ย
ครับ
น้ำแก้วละ300ก็มีนะ
อืม
คือเพราะว่ามันมี value ไง
ครับ
มีคุณค่าขึ้นไปแล้วแบบได้รับซึมซับบรรยากาศยอดตึกสวยๆสูงๆของกรุงเทพมหานครหรือของมหานครอื่นๆซึ่งมันมี
อืม อืม
value ตรงนี้
ครับ
ทำให้โครงการตึกสูงหลายโครงการเนี่ยทำ facility บนยอดตึกเหมือนกัน
อืมมีสกายเลาส์
ใช่มี sky lounge สวยๆมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสที่เล่นไปดูพระอาทิตย์ตกดินระยะไกลไป
อื ม อื
ซึ่งตรงนี้มันเป็น
ม
value ซึ่งตึกเตี้ยทำไม่ได้
แล้วมันไม่ใช่ว่าเขาสุ่มสี่สุ่มห้าตั้งราคาขึ้นมานะมันมีต้นทุนที่ไม่เท่ากันด้วย
อืม ใช่ ทำให้แบบว่าโครงการตึกสูงบางโครงการเนี่ยคืออันนี้มันแพงใช่ไหมโครงการตึกสูงบางโครงการเนี่ยก็ไม่ทำเหมือนกันนะ
อืม อืม
ที่อยู่บนยอดตึกเราก็ต้องเลือกดูด้วย
อืม
แต่บอกได้เลยว่า Facility ที่อยู่บนยอดตึกเนี่ยมันจะโดดเด่นมากจะทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยโดดเด่นมากโดยเฉพาะคนที่ชอบวิวสวยๆนะ
ครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะพูดถึงเรื่องของแบบพื้นที่ก่อสร้างมันเยอะใช่ไหม
อืม
นั่นก็คือทำให้มีห้องเยอะด้วย
อ่ะจริงจำนวนยูนิต
โครงกา รตึกสูงก็จะมีจำนวนยูนิตที่มากบางโครงการเนี่ยมีเป็นพันยูนิตเลยนะต่อตึก
คนก็ มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย
ใช่สามารถเลือกอบตได้อะไรประมาณนั้นน่ะ
เออมา
คือมันจะมีความหนาแน่นในตัวโครงการค่อนข้างมากซึ่งบางคนที่ไม่ชอบความพลุกพล่านก็จะไม่ชอบโครงการลักษณะแบบนี้
ครับ อื ม
แล้วก็บูมลองคิดดูนะเวลาคนอยู่หนาแน่นมากๆอ่ะบูมจะรีบไปทำงานตอน 7 โมงเช้าจะรีบไปให้ทันรถไฟอะไรพวกนี้นะ
อืม อยู่ชั้น35อ่ะ
แล้วกดลิฟต์ลงมาโอ้โหรอลิฟต์นานเลย
โอ้โหแล้วบางคนอาจจะเถียงนะว่าเอ้ยตึกสูงอ่ะมีลิฟต์เยอะอะไรเงี้ยตึกเตี้ยมีสองตัวตึกสูงมีหกตัวแต่ตึกเตี้ยมีแค่100ยูนิต
ใช่ อืม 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 อืม
ตึกสูงมี1,000ยูนิต
ใช่มันก็ต้องมาดูมาหารกันดูสัดส่วนอะไรพวกนี้
เออ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาให้ดี
ครับผม
แล้วก็ พูดถึงเรื่องลิฟต์นะมาพูดถึงอีกเรื่องนึงเรื่องของเหตุฉุกเฉิน
อืม ครับ
สมมุติว่าไฟดับ
อืม
ไฟไหม้
อืม
แผ่นดินไหว
อืม
เรามักจะเสียวกว่ากับโครงการที่อยู่ตึกสูงนะ
อ๋อเออก็จริงนะ
เว ลาไฟดับนานๆอย่างเงี้ยลิฟต์ใช้ไม่ได้ต้องเดินขึ้นเนี่ยตึกเตี้ยมันเดินขึ้นได้นะตึกสูงนี่ลำบากนะ
เออ อืม ถ้าจะให้เดินขึ้น25ชั้น
ใช่ก็ลำบากแต่คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอ๊ะมัน จะมีความปลอดภัยเหตุร้ายเขาจะ safety จะอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหน
ครับ
เพราะการออกแบบโครงการตึกสูงเนี่ย
อืม
โดยมากแล้วเนี่ยเรียกว่า 100% เลยจะมีการควบคุมข้อบังคับต่างๆเยอะมาก
อืม อืม
อย่างเช่นต้องมีพื้นที่แบบ6 เมตรให้มีถนนอยู่รอบตึกที่รถสามารถดับเพลิงสามารถวิ่งได้
อื
ต้องมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องโถงอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
ม มี มาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดรัดกุมขึ้น
เข้มงวดกว่าเยอะแล้วก็ตรงนี้ต้องผ่านนะครับไม่ผ่านคือก่อสร้างไม่ได้
อืม อื
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของเรามากกว่า
ม ครับผม
ที่จะรู้สึกว่ามันอาจจะปลอดภัยไม่เท่าที่ควรนะ
อืม
แล้วก็พูดแบบนี้หลายคนก็มักจะคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้เราก็ชอบตึกสูงเลือกตึกสูงกันสิ
อืมก็ดูฟังดูโอเคนี่
ใช่แต่มันมีปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของราคา
อืมกลับมาเรื่องเดิมนะฮะ
ใช่เพราะว่าโครงการที่อยู่ติดกันเนี่ยถ้าเป็นตึกสูงกับตึกเตี้ยเนี่ย
อืม
ราคาตึกสูงสูงกว่าอยู่แล้ว
เอาแบบว่าติดกันเลยอะเพราะว่ามันมีต้นทุนการก่อสร้างที่ไม่เท่ากัน
ใช่ ถูกต้องถ้าสร้างพร้อมๆกันนะโครงการตึกสูง
อืม
น่าจะแพงกว่า
ครับ
แต่ก็ต้องเลือกกันอีกนะทีนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าบางทีเราเป็นคนที่ซื้อไปเพื่อปล่อยเช่า
ครับ
ตึกสูงกับตึกเตี้ยเนี่ยบางทีตึกราคาปล่อยเช่าได้พอๆกันนะ
อื
ดังนั้นเราจะไปจ่ายแพงซื้อตึกสูงทำไมเราก็ซื้อตึกเตี้ยแล้วปล่อยเช่าสิใช่ไหม
ม มันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้
แล้วก็ คุณผู้ชมที่ซื้ออยู่เอง
ครับ
แล้วตั้งแต่ในชีวิตนะไม่เคยอยู่อาศัยในคอนโดเลย
อืม
อย่าลืมนะครับผมขอย้ำว่าต้องไปดูไปใช้ชีวิตไปดูบรรยากาศของตึกสูงกับตึกเตี้ยด้วยตัวเอง
อื
เพราะจริงๆแล้วบางทีอาจจะค้นพบว่าตัวเองกลัวความสูง
ม เออเฮ้ยจบเลยอ่ะ
ขึ้นไปซื้อตึกสูงแต่ไม่กล้าเดินไปที่หน้าต่าง
เออ
ก็เป็นไปได้ผมเจอแบบนี้มาเยอะมากๆเลยนะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยในการเลือกว่าเราจะเลือกตึกสูงหรือตึกเตี้ย
อืม
ซึ่งมีข้อควรพิจารณาเยอะแยะมากมาย
คุณผู้ชมก็ต้องลองดูนะครับ
ใช่แล้วก็เราอาจจะต้องกลับมาพูดกันในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ในประเด็นอาทิตย์ถัดไป
ครับ
สำหรับในช่วงหน้านี้พี่ว่าพี่พาบูมและท่านผู้ชมไปดูโครงการอสังหาของจริงกันดีกว่า
อ่ะไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลยครับ
โอกาสที่จะอยู่ในมือคุณ โอกาสสุดท้ายกับการเลือกซื้อบ้านและคอนโดที่คุณห้ามพลาด 14-17 พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ 4 วันสุดท้ายเท่านั้น ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 29
ทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลัง คุณเริ่มจากอะไร ถามคนรู้จัก เชื่อได้มากน้อยแค่ไหน หรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเอง ต้องไปกี่ที่ล่ะ ถึงจะแน่ใจ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหน ลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับ ที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงาน ความคิดเห็นจากคนทางบ้าน และเพื่อนๆ คอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด